ทำไมอ่ะ
ที่มันบอกว่ามันขายรถให้ over
อะไรนะ
ย้ายไปอยู่ over
เดี๋ยวผมไป
อยู่ over เหรอ
ช่วยแก๊งกินเนียน
ไอ้ไม่ได้ตังค์มึงยังอ่ะ
เออ
ไอตอนนี้อยู่ over แต่ที่ถามมันเมื่อเช้าที่อยู่กับเซนอ่ะคือมันบอกว่าตอนแรกมันเลิกเล่นไปแล้ว
ไอ้เฉินไอ้มึงให้ตังค์มึงยังอ่ะ
อะไรนะไอ้หลง
บอกเก็บเงินครบแล้วนะมึงให้มันไปเก็บตังค์
ที่จ่ายเนี่ยเหรอจ่ายสภาเหรอ
สักเรื่องนึง200,000
ไม่กูไม่ได้ให้มันเก็บอะไรเลยกูแค่มันเก็บไอ้นี่ไปจ่ายสภาแล้วกูว่าถ้าเกิดให้มันทำเต็มความสามารถมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วเดี๋ยวเราเงินแก๊งช่วยมันจ่าย
ไม่วันก่อน มันบอกว่ามันเก็บอะไรครบแล้วทักอย่างอ่ะ
ไม่กูไม่รู้อ่ะคือค่าอะไรวะ
จาก over อ่ะ
เออเดี๋ยวเราอ๋อใช่เหรอ
อืม
เออดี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 
ไอ้ค่านี้เปล่า
อะไรนะ
ค่าเงินขึ้นเหรียญเปล่า
ไม่ค่าที่ไอ้กูบอกให้ว่ากูให้มันไปทำงานอะที่กูให้มันไปเก็บเงินกับ over อะกูให้มันเก็บ over มาที่ตอนที่มันออกจาก over บอก over ไม่ให้เหี้ยอะไรมันมาเลยเหี้ยบอกให้มันไปเก็บมาไม่ให้ก็ตีแม่งเลย
ถ้าสมมติว่ามันออกจากดูไว้กูก็ไม่ให้อะไรมันนะไอสัตว์ดูดิ
ไม่ก็ดูดิก็ดูการทำมาก่อน
ไม่มีอะไร
เสียชื่อแก๊งชิบ
ช็อกจริงวันนั้นช็อกจริงที่ว่าน้าบอกว่าไปขอข้าวเขาเด็ก
เออดิเชี่ยจริง งานถ้ามันเป็น
ไม่เอาทรงเลยสัตว์
ใครเปิดวะ
ไปปล้นคนกูจะไม่ว่าเลย
ไอจูไปดับน้ำเลยนี้
ตามปกนี่คือมาครบมาเข้าร่วมกันหมดใช่ไหม
แสดงว่ามีทุกแก๊งมาเข้าร่วมวันนี้
คือกิจกรรมเนี้ยการแข่งขันจะแข่งขันเป็นแก๊ง แล้วแก๊งไหนเข้าอันดับหนึ่งได้เพิ่มอีก1,000 ลูก
เชี่ย
โอ้โหแล้วเหลือคนเดียวได้ไหมคะ
ก็เข้าที่หนึ่งก็ได้ไงแต่ว่ากิจกรรมนี้เป็นแก๊งไง
โอ้โหเดี่ยวชัด
ๆโอเคโอเคได้ตอนนี้มี8ใช่ปะ
ที่หนึ่ง 1,000ที่สอง700
โอเค
อาจูจดให้หน่อยที่หนึ่ง 1,000ที่สอง700ที่สอง500ไอ้ที่สาม500อันดับสี่300
1753
อันดับห้า200ก็ที่เหลือ100 ลูก
175321ดูเขียนอะไร
เรียบร้อย
โอเคกูจะพูด
อันนี้ทุกแก๊งรู้อันนี้นะครับได้ยินครบนะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ก็คือก็เดี๋ยวไปคุยกันเสร็จผมให้เวลาคุยถึง สี่ทุ่ม 15คุยกันเสร็จแล้วผมจะยิงปุ๊ก็คือเริ่มได้เลย
ทำอะไรอะ
เนี่ยไต่นะขึ้นไปจุดเส้นชัยข้างบนเราถ่ายรูปให้อีกทีหนึ่ง
ขึ้นทีละแก๊งหรือไป
มั่วเลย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 ครับ
ใช่ไหม
แล้วยี่ตีกันได้ไหมครับถามก่อน
ตีกันได้ครับตกมาสลบมันจะมีหลอด
เย็บเย็บเย็บ
ไอจีจ้าจ้าจ้าไอจีจ้าจ้าจ้า
ไอ้รถเธอไปหน่อยดิ
ว่าไง
ไม่
มันตัว
สมมติเล่นเนี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้กามาแล้วอ่ะ
ยิงพู
ลงมาลงมาให้
เฮ้ยสองคน โอเว่นได้ยินบางว่าเดี๋ยวต่อยดี
อย่าลงมาอย่าปีนของเขาอย่าเพิ่งปีนก่อน
กดให้กดเกมนะครับอย่ากดคนนะอย่ากดคนนะบอกก่อนนะ ถ้ากดกดเกมนะ
เลยครับ
อย่าดันเข้ามาถอยหน่อย
พี่บิลลี่ยับเลยพี่บิลลี่ยับเลยยับเลย
อย่าลงมาอย่าลงมา
ยับเลย
ไม่รู้ ให้รู้ใช่รู้เขาแซวนะ
มาเรียกแหวกมาเรียกแหวก
มือเขาแซวนะเพื่อน
อะไรพี่แหวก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 
ก่อนเลยครับใครขึ้นก่อนก่อนเลย
ให้เขาเริ่ม
แหวก
เย็น
แหวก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 
พี่แหวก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 
พี่บิลลี่
อย่าขึ้นไปโกเขาลงมา
พี่บิลลี่ลงมา
ผมลงไม่ได้เนี่ยมันอุดเนี่ยมันอุดตันเนี่ยนะคนดูสิว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วแล้วหิวโซ่
ขึ้นดิ
เริ่มเหรอ
เสียระเบิดขึ้นไม่ได้
นายโยกนายโยกไปหนึ่งนายโยกกูตาย
เดียวโดนเนียโดนเนีย
ไอ้ลิงโดนต่อยลิงโดนต่อยครับลิง
ตายก่อนขึ้นตายก่อนขึ้นกูยังไม่ขึ้นตอนแรกเลยยังกูตายแน่เลย
ประเด็นอยู่ในกลุ่มวงดำครับ ntr ครับ ntr
กดเกมนะครับ
มองไม่ได้ขึ้นแล้วว่ะ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยกูขึ้นมาดิ
ขั้นแรกขึ้นไปกด
รอดเฮ้ย
มาดิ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 กูต่อย
แล้วคุณลงมาทำไมวะ
เอาดิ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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาวิ่งวนราวแล้วน่ะไม่ได้
ได้โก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 ไอ้ได้ดิไอ้ได้ต่อยกูไอ้ได้กู
ขบวนจะต่อยกันเด้อ
เราไหวครับเราไหวเราไหว
จะต่อยกันเด้อ
เราไหวเราไหวไหวเราไหว
ไอ้วินอย่านะมึง
เอาไม่ทำครับ
เดี๋ยวเวียชาร์จกูซะแล้วเมื่อกี้วิ่งไปไปรุ่นวิ่งไปวิ่งไป
พี่เจ๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฮ้ยแบ่งกันเว้ยแบ่งกันเว้ยแบ่งกันเว้ยไปเว้ย
คนทีละคนทีละคนใจเย็นใจเย็นขาอ่อน
เฮ้ยมันปรับ first view ไม่ได้เหรอวะ
ขออย่า
เฮ้ยพี่ปรับมุมมองที่หนึ่งได้
ได้
ได้ปะ
น่าจะได้
เฮ้ยไอ้อย่ามาหยำเป็นด้วยขอเดินลงด้วยสวยสวย
เอาเลยเอาเลย
ได้
เอาเลย
ได้
ได้เหรอไปวิน
เอาขึ้นหน่อยครับ
ปรับมองที่หนึ่งได้เหรอได้ด้วยเหรอวะ
ไปไหน
ปรับ
ไปไหน
เฮ้ยไอ้ตัวไอ้เด็กเหี้ย
ไปไปไป
ไปไหน ไปไหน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 
แม่งเอ้ย
ไปไหน
แม่งเอ้ย
แหวกมาแจกแอกโดนแบกมาแจกแบกมา
อย่าติดรู้อย่าติดรู้หนูอย่าติดรู้ ลารู้อย่าติดรู้ตู่อยู่ยาว
ไปครับไปครับเบียดครับจังหวะนี้กูเจนโป๊
ไอ้หนุ่มไว้หน่อยไอ้หนุ่มไว้หน่อย
คุณไปแล้วคุณไปแล้วเดี๋ยวโดนต่อย
หนุ่มวิ่งไว้หน่อยไว้หน่อย
อย่าเบียดอย่าเบียด
ชกไปเลยชกให้หล่นไปเลย
ไปเอาไป
เอาดิ
อย่านั้นอย่านั้น
เฮ้ยอย่าบัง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 
ทีละคนนะครับ
ไอ้หนุ่มมึงอย่าใจคับแคบดิเฮ้ย
อย่าเบียดครับอย่าเบียดครับขอร้องอย่าเบียดครับ
ไอ้หนุ่มมึงอย่าใจคับแคบดิเฮ้ย
เบียดเสียดอย่าเบียดเสียด
เธอจับมือเขาไป
ทีละคนทีละคนครับขึ้นทีละคนขึ้นทีละคน
อย่าเบียดอย่าเบียด
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โหตายพี่บิลเล่พี่บิลเล่เฮ้ยผมจะตกพี่บิลเล่
อย่าเบียดอย่าเบียด
เอ้ยอย่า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 
ถือขึ้นไปถือขึ้นไป
โอเคยอดน้องชาย
เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบ
เชี่ยแม่งปรับ first view ไม่ได้เป็นคนดู
มาต่อดีมาต่อดี
เฮ้ยไปรุ่นด้วยเองปรับ first view ได้ปะเองปรับ first view ได้ปะ
มาต่อดี
ไอ้เพื่อนปรับ first view ได้ปะอย่าปรับได้ปะ
ได้พี่ได้
ทำไงอ่ะพี่ปรับไม่ได้ว่ะ
เต็มพี่
ไม่ได้ว่ะ
เชิญไปเลยเชิญไปเลย
ได้ได้
เปิดอยู่ได้
มาแจกแบกมาแจกแบก
เราถึงอยู่แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวมึงก็รู้ไม่เปิดเดี๋ยวมึงรู้จักเฉินตีนแข็งแค่นั้นอ่ะ
ไอ้เฉินเมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วนะเว้ย
ใช่หรอ
ไม่กี่ด่านอ่ะใช่
ถึงได้
ใช่
เชี่ยแล้ว
สัตว์
ทำไมกูปรับ first view ไม่ได้วะหลง
ใช่หรอปรับไม่ได้หรอ
ใช่เพื่อน
มึงไหม
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์ความนิ่งให้มึงดูเองอะ
เกาขึ้นได้เกาขึ้นมาเกาขึ้นมา
ตอมอดูใช่เหรอยากอะไรหลง
ข้างบนแล้วครับน้อง
โหเอ็มลองขึ้นไปดิ
ไม่มีทางขึ้นมีทางขึ้นขึ้นมาน้อง
อ่ะได้ยังรอดิ
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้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 จะต้องพับจอ
ก่อนเลยค่ะไปก่อนเลย
มันดูดเหรอ
เฮ้ยอย่า
มาดูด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 ปีไม่ดีโดนดูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูหล่น
ใจเย็นนะคะ
โอ้เราไหวนะหม่อมเชื่อหนู
มาดูดมาดูดตกตายหาไปแล้วยังไงใจเย็นนะครับ
ทีละคนทีละคน
มาดูดดูดไอ้หลงมาดูดตายหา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 ไอ้หลงรักก่อนคิดถึงมึงเพื่อนรัก
เฮ้ยอย่าแซงดิ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวโดนไฟ
ไอ้หนุ่มขึ้นไปสิเดี๋ยวไฟมันดูด
ไปดิ
รอหลบก่อนอย่า
อย่าไปดิอ่ะโอ้ไม่แซง
กูจะไม่โดนดูดใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับผมจะไม่โดนดูดใช่ไหมเนี่ยปั๊บ
โอ๊ยไปยังไงดีวะเนี่ย
อย่าเพิ่งขึ้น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 ให้กูไปก่อน
ไอ้หนุ่มไปดิขับไปรอดไปดิไปเลยไปเลย
ไปสิขอร้องขอร้องขอร้อง
เชี่ยละ
พี่เอาไงเอาไง
จบกันเลยครับ
ถ้ากูไม่นิ่ง
ไปไม่ได้ไปไหนต่อวะ
เฮ้ยไอ้สัตว์
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดขอร้อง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 ไปไป
พร้อมหน่อยพร้อมหน่อย
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะ
พี่เสื้อดำเลยค่ะพี่ไปเลยค่ะ
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะ
กดไอ้ตู้เลยครับ
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะอย่าผลักกันอย่าผลักกันอย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะอย่าผลักกันอย่าผลักกันนะ
ทำไม
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะ
รู้พี่ขอได้
ไอ้ดุมลบไอ้ดุมไอ้ดุม
วิ่งต่อยวิ่งต่อยวิ่งต่อย
เฮ้ย
โอ้ยลงไปหมด
อย่ากดนะครับมันเป็นเกม
อย่ากดกันนะ
ไอ้ดุมอย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะ
เฮียทาง
อย่าผลักกันนะ
ต่อยวิ่งต่อยตก
อย่าผลักกันนะให้สวออย่าผลักกันนะไม่เอานะ
เฮียเฮียเฉินเฮียเฉิน
เออไม่ผลักกันไม่ผลักกันไม่ผลักกันโอเคไหมไม่ผลักกันไม่ผลักกันนะอย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะ
วิ่งต่อยดิวิ่งต่อยดิวิ่งต่อยดิ
เฮียอย่าผลักผม
อย่าผลักกันนะ
เฮียเฮียใจเย็น โอเค
อย่าผลักกันนะอย่าผลักพี่อย่าผลักพี่อย่าผลักอย่าผลักอย่าผลักเฮ้ยอย่าผลักกู
เข้าคิวเลย
โอ้โหแม่เอ้ย
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะเฮ้ยอย่าผลักกันนะเว้ยอย่าผลักกันอย่าผลักกันไม่เอา
เฮ้ยคุณว่าคุณว่าเอา
เฮ้ยอย่าผลักกันเฮ้ยอย่าผลักกู
ใส่กูไม่หยุดใส่กูไม่หยุด
สัตว์เอ้ย
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะกูยังไม่ได้ไปไหนสักทีเนี่ยอย่าผลักกันนะ
พี่เฉินเมื่อกี้พี่เฉิน
อะไรไอ้เบ้เบ้ไอ้เบ้ฟังพี่เฉินก่อนพี่เฉินไม่ได้ผลัก
ใส่หนูตกลงมาแล้ว
ไอ้เบ้พี่เฉินไม่ได้ผลักแล้วโว้ยมึงต่อยกูทำไมอะ
เห็นเลยไอ้เต้าผลักเห็น
โอ้โห
อย่าโกรธกันนะ
มึงก็ขึ้นไปก่อนสิ
อย่าโกรธกันนะครับ
เอ้ยกูยังไม่ได้ขึ้นเลยชิบหายมึงก็ขึ้นไปสิ
เออจะต่อยกันทำไมเอ้า
อย่ากดนะอย่ากดนะกดเกมนะกดเกมนะกดเกมนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงไม่ได้ไม่ได้
อย่าผลักกัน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 ขึ้นไปเยอะแล้วอย่าผลักกัน
แตกนะแตกนะ
อย่าผลักกัน อย่าผลักกันสวยอย่าผลักกัน
โอ้โห
ผู้หญิงอย่าผลักกันอย่าผลักกันเดี๋ยวหล่น
ขยับไหนคนที่
ผู้หญิงเดี๋ยวหล่นครับอย่าผลักกันครับอย่าผลักกันนะครับ
จะสวยอย่ากดนะจะสวย
ไม่เอานะไม่โกรธกันนะไม่ผลักกันนะไม่ผลักกันนะอย่าผลักกันนะอย่าผลักกันเลยอย่าผลักกัน
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันครับอย่า
เฮ้ยอย่าผลัก
บีซีเว้ย
โอ้โหอย่าผลักกันเลยอย่าผลักกันดิ
โอ้กูล่วงอีกแล้ว
ก็อยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เพื่อนเอาเลยเอาเลย
ผม สวย
ลง
ลงไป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 ไอ้กัปตันลงไป
อย่าผลักกันอย่าผลักกันอย่าผลักกัน
โอเคโอเคไม่ทำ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 
อย่าผลักกันนะอย่าผลักกันนะครับอย่าผลักกันนะครับ
ผมว่าจะเบียด
อย่าผลักกันนะ
ชาลี
เอาเลยกระโดดขึ้นมาเลย
ไอ้กระต่าย ตะวัน ตะวัน
ไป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 เลยไปเลยไปเลยไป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 
อย่าผลักกันอย่าผลักกัน
เย็นใจเย็นทุกคนทุกคนไป
โอ้ยอย่าแยกกันนะอย่าน้องไปอย่าผลักกันไม่น่าจะไม่มีใครได้ไปนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยกูขึ้นไปถึงชั้นสวรรค์แล้วไอ้เฮียตกมา
ไอ้ดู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 
ไอ้เฮียตกมา
ไอ้ดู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 
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเธอโอ้ย
ไป ไม่ หลวงพี่ระวังตะบักแตก
พี่เปม
หลวงพี่ระวัง
พี่เปม
มันยืนไปโอ้ย
ไอ้เหี้ยมีคนยิงกู
เปี้ยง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 
เหยียบเหลี่ยมผิดไอ้เฮียหัว
ใคร
เปี้ยง
เหยียบเหลี่ยมผิดไอ้เฮียหัว
ใครเอา taser ยิงผม
ไม่ไหวแล้วไหนๆกูว่าไม่ได้แล้วไม่ไหว
เหลี่ยมเอ้ย
นะครับ
ไม่มีอาวุธทำไมโดน taser ได้อ่ะ taser ได้อ่ะ
ไม่รู้โดน taser ยิง
ไฟฟ้าโดนเหมือนกันน่ะ ไฟฟ้าไฟยิงอ่ะ
โดนไฟช็อตหรือเปล่า
ให้กูขึ้นก่อนไอ้ก้า
ใช่ไฟช็อตได้แน่โดน taser เลย
ไม่ถึงไหน
ไม่เบียดไม่เบียดเอ้ยลืมเหยียบกู
เฮ้ยอย่าเบียดกูไอ้ขอไปก่อนเออสวยสวยสวย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเพี้ยนหนีแก๊งเดียวกันอย่าเบียดดิ
อย่าเบียดกัน
สวยสวยสวย
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเพิ่งมีใจ
ขับรถไปเลยขับรถไปเลยขับรถไปเลย
ผักขมไม่เอานะ
บอกแล้วพี่เปมพลาดแค่ช่องเดียวเอง
เฮ้ยอย่า ต่อบินยาต่อบินยาขอร้อง
อย่าไวแล้วกูตกอย่างแรงเลยไอ้เหี้ย
จืดบางอยู่ขึ้นไม่ได้หรอก
หลบให้หลบให้ข้างล่างขึ้นไปเลย ไอ้เหี้ยแล้วใครเอา taser ยิงวะน่ะ
เย็นชัยใจเย็น
อย่าไปอย่าเบียดอย่าไปอย่า
ไม่เบียดเลยยืนเฉย
ไอ้ระเบิดอย่าเบียด
เอ้า
ไอ้
หลบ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 
จะสวยจะสวย
สวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เวียนนี่ขึ้นไป ไอ้เบลลี่ขึ้นไปไอ้เบลลี่ขึ้นไป
ก็รู้
จะตายจะตายยังไงยังไงครับ
อยากเจอเวอร์ชันเอาจริง
เดินไม่ดอก
รู้
เด็กช้ำได้เลย
ไอ้หลง
ยังไง
มึงไปได้ที่ไหนแล้ววะ
ยังไง
ไปเลยครับ
ข้างบนเกือบถึงแล้วไม่กี่ด่านเอง
ยังไง เต่าขนองขึ้นไป
เย็นนะ
กูชิลมากเลยตอนขึ้นมาไม่มีคนอ่ะ
ไม่ใช่อะมันต้องไม่มีคนอะขึ้นง่ายเว้ย
ชิวๆเลย
โอ้โหขึ้นยากละบอกเลย
ขึ้นได้ไหมขอขึ้นได้ไหม
มาเดินมาเดินมาก็เดินมาเฉยๆที่
โดนช็อต
ไป
เฮ้ยเขาให้มาเล่นไม่ให้มานอน
อย่าไปใกล้
โดนไฟช็อต
เฮ้ย เนี่ย
เฮ้ยผลักเอาไว้ไม่โดนไฟช็อตดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ไปไงเดี๋ยวไปไง
สวยๆไปดิจ้า
ไอ้เอารับเดี๋ยวกู
โดนไปกับตา
อุ้ยไฟช็อตอุ้ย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 
ตีกันตีกันเฮ้ยขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
ไฟช็อต แม่งไฟช็อตไม่รู้
จะมาเอาฉันแล้ว
เข้าไปโดนไฟช็อตโดนไฟช็อต
พี่เบฟ
เขาตายไฟช็อตตาย
โดนไฟช็อตตายเลย สวยสวยครับร่อนสวยครับร่อนสวย สวยครับร่อนสวย คนอย่างกูอ่ะไม่ต้องวิวหนึ่งเด็กเล่นกันวิวหนึ่ง
อย่าดันอย่าดัน
เย็ดเล่
อย่ามายุ่ง
ใช่ครับ
ไปก่อนไหม
ช่วยกันหน่อย ขอนิดนึงก็ได้
อย่าไอ้โก ไอ้โก
กูจะเล่นให้พวกมึงดู ว่าของจริงอ่ะ เขาเล่นกันยังไง
มันต้องสไลด์อ่ะ คือช็อตตรงนั้นอะมันต้องสไลด์เนาะมันต้องกระโดดอ่ะ กำหมัดกันเป็นแถว เอาอะไรมาร์คเป็นไรอ่ะทำใจไม่ได้หรอ มาร์ค
เอาอะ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 
ไอ้หนุ่มมันไปทางไหนต่อวะทางนี้ปะ
มากอกขาแข็งมาแล้วอ้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูเฉินดูไว้เว้ย เทคเดียวแค่นั้นจบ ไม่พูดกันเยอะเจ็บดอ
ไอ้วินเพื่อนเลิก
ถ่ายไปด้วยนะตัวเองถ่ายด้วยนะ
แน่ล้อหลอกด้วย
ล้อหลอกนิดนึง over ยังไง over จะ500ลูกหรือเปล่า เอ้า อุ้ยเอ้าตาย ตาย
ใครจับ
ไอ้สลบเลยเหรอวะ เชียร์แล้วไปไงต่อวะเนี่ย
ลงไปได้เลยใช่ไหม
ไอ้เกียร์รู้ว่าไปไงต่อวะ
700 700 700ลูกดูไว้จะ500หรือเปล่า
ไปไงต่อวะโดดปะโดดชุดเดียววะ
จะทำได้
พี่ทำให้ดูหน่อย
เฉินเนาะ เฮ้ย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 
ไอ้เกียร์มันคือความหวังอะ
อันเน่ที่ถามเป็นใครไม่ได้ครับน่าจะดูไว้นะครับผม
มันต้องกระโดดยังไงวะ
บีซี
โอเค
โอ้ god
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว ต้องลงเหรอ
จะทำไงให้มันไม่โดนช็อต
ลงดิลงดิ
ตอนนี้ 1,700
จบไหมจบไหมไอ้เกียร์ถ่ายรูปเลยเซลฟี่เลยใส่ฟี่เลยเซลฟี่เลย
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ชี
ที่อื่นได้อีกปะ
4 5พี่แล้วที่เหลือตัดเลยจบเลย
ไปขัดขวางครับ
175
ไปขัดขวางครับไปขัดขวางครับ
ต้องลงไปข้างล่างนะต้องลงไปข้าง
ตอนนี้ก็300ลูกกับ200ลูก เดี๋ยว
ต้องลงไปข้างล่างใหม่นะ ไปข้างล่าง
ใครโดนไฟช็อตล่วงคือสวย
แล้วไหวบ้านแล้วแล้วเปล่า
โอ้โหชิบหาย
แล้วบอก
เอา เฮียมันเตะ
แล้วมาเลย